สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมพี่น้องวันนี้นะครับผมแอดมินก็จะพามาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม เจาะเลขเบิ้ลนะครับผมในงวดวันที่4มีนาคม2564นะครับผม ตรงกับวันพฤหัสนะครับผมเนาะวันนี้โค้งสุดท้ายนะครับผมเบิ้ลมาแน่นอนนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับผมแอดมินจะมาวางเลขเบิ้ลไว้ให้นะครับผมเนาะ ครับผมสำหรับเลขเบิ้ลนะครับผมเนาะแอดมินก็จับให้4คู่นะครับผมมาแน่นอนนะครับผมตัวเด่นนะครับผมสำหรับงวดก่อนนะครับผมแอดมินให้ไปนะครับผมเนาะ ให้กับ FC ไปนะครับผม9แล้วก็8นะครับให้2ตัวนะครับผมงวดก่อนนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะติ๊กไว้ให้นะครับผมงวดก่อน นะครับ งวดก่อนเลขเด่นที่แอดมินให้ไปนะครับผม9แล้วก็8นะครับผม สำหรับแนวทางในงวดวันที่1เดือน3 64ที่ผ่านมานะครับผมเนาะก็ชอบออกเลขเบิ้ลนะครับผมหวยลาวนะครับผมเนาะ เลขเบิ้ลนะครับผมเนาะแอดมินก็จับให้แล้วนะครับผมในงวดนี้นะครับผมเนาะ งวดนี้ได้นะครับผมเนาะ7นะครับผมได้7นะครับผมแล้วก็9เหมือนเดิมนะครับผมเนาะงวดนี้ไปไม่ไกลนะครับผม ให้7 9นะครับผม7กับ9สำหรับชุดตัวดิ่งนะครับใครจะวิ่งจะลูดนะครับ สำหรับเลขเบิ้ลนะครับผมมาดูกันตัวไหนนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางของแอดมินนะครับผม แอดมินก็ทำสูตรนี้นะครับผมมาประมาณ20กว่าปีแล้วนะครับผมเนาะก็พลาดยากนะครับผมเนาะส่วนน้อยแต่ว่ามีพลาดนะครับแต่ว่าส่วนน้อยนะครับ ให้แอดมินจับคู่ได้ให้มานะครับผมเป็น7 7 4 7 7 9 6 7 7แล้วก็7 7 3เบิ้ลมาแน่นอนนะครับผมพี่น้องงวดนี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะติ๊กไว้ให้นะครับผมที่ตัวที่แอดมินเก่งไว้นะครับผมเนาะ774นะครับผมเนาะ ก็ชอบนะครับผมเนาะที่เก่งไว้นะครับผมเนาะนี่นะครับ2ตัวนี้เป็นตัวกันนะครับผมพี่น้อง ไปกลับนะครับผมเนาะ779 677เป็นตัวกันนะครับ ครับผมเป็นชุด3ตัวนะครับผมเนาะเป็นตัวกันนะครับสำหรับเลขหน้านี่ครับผมเนาะเลขหน้าที่ออก4ตัวนะครับผม จะติ๊กให้นะครับผมเนาะ7กับ9นะครับผมจับใส่เอานะครับผมเนาะให้พี่น้องจับใส่เอาข้างหน้านะครับผม ชอบจับใส่ตัวไหนนะครับผมเนาะ นี่คือเลขเด่นนะครับ ในงวดวันที่4มีนาคม2564นะครับผม นะครับ สำหรับงวดเมื่อกี้นะครับผมเนาะเข้าเต็มๆนะครับผมเนาะ เข้าบนล่างนะครับผมเนาะ จับได้แค่นี้นะครับสำหรับเลข3ตัวนะจับไม่ได้นะครับผมเนาะ นะครับงวดนี้ก็จะมาลองให้3ตัวนะครับผมเนาะ3ตัวก็หลุดนะครับแต่ว่าเข้าชุด2ตัวนะครับผมงวดเมื่อกี้นะครับเนาะ งวดนี้ก็ จัดชุดเบิ้ลให้นะครับโค้งสุดท้ายนะครับผมพี่น้องเนาะ กดเข้าไปชมได้นะครับผมพี่น้องนะครับสำหรับเลข2ตัวนะครับผมมาชมกันนะครับผมเนาะแอดมินจะจับให้นะครับผม77นะครับผม77นะครับผมแล้วก็77แล้วก็44นะครับผมเนาะชุดเลขเบิ้ลนะครับผม แล้วก็66นะครับแล้วก็33ชุดกันนะครับผมแล้วก็99นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมเนาะ ชุดเบิ้ลในงวด วันที่5โอ้ขอไปพี่น้องวันที่4มีนาคมนะครับผมเนาะ2564นะครับผมแล้วก็มา ชุด11นะครับผมสำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมเนาะ แล้วก็22นะครับผมเนาะสำหรับชุดเบิ้ลในงวดนี้นะครับผมแอดมินจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาแน่นอนนะครับผมพี่น้อง หวยลาวพัฒนานะครับผมชอบออกชุดเบิ้ลนะครับผมเนาะจะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ระวังเลขเบิ้ล ได้ยิ่งดีนะครับผมเนาะสำหรับงวดนี้นะครับผมแอดมินจะติ๊กเลขเบิ้ลให้นะครับเนาะ เป็น77นะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับหากมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผมเนาะ77แล้วก็44นะครับเนาะแล้วก็33นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันนะครับผมเนาะ แล้วก็99ให้4คู่นะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผม ที่สูตรนี้นะครับได้ทำมานานแล้วนะครับผมเนาะก็เพิ่งมาเผยแพร่นะครับผมให้พี่น้องนะครับได้รับชมนะครับผมเนาะ สำหรับงวดที่แล้วนะครับผมก็ แสดงความยินดีนะครับพี่น้องนะครับผมเนาะที่มีโชคมีลาภนะครับผมเนาะกับแอดมินนะครับมานำเสนอนะครับ ในงวดวันที่1เดือน3นะครับ เข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับผมพี่น้อง1เดือน3 64นะครับ นี่นะครับเป็นชุดเลขเบิ้ลนะครับผมเนาะ ไปกลับนะครับผมเนาะสำหรับเลข3ตัวนะครับผมไปกลับนะครับเนาะ สำหรับชุด2ตัวนะครับผมไม่ต้องไปกลับนะครับเบิ้ลนะครับเนาะ ก็แค่ขึ้นบนขึ้นล่างนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางนะครับผมเนาะ แนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาเลขเบิ้ลนะครับผมเนาะ เจาะเลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลที่เจาะได้นะครับผมเนาะ ในงวดนี้นะครับผมเนาะ เจาะเลขเบิ้ลนะครับผม เนี่ย พฤหัสนะครับ พฤหัสที่4นะครับเนาะ พฤหัสที่4มีนาคม 2564นะครับผมเนาะสำหรับแนวทางนะครับผมเนาะแอดมินก็นำมาเป็นแนวทางนะครับผมเนาะ FC พี่น้องเห็นกันหรือเปล่านะครับผมเนาะสำหรับแนวทางนะครับ ผมพี่น้องนี่นะครับตัวเลข ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผม กับแนวทางนะครับเนาะ ครับผมพี่น้องก็แอดมินก็ขอพี่น้องนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ตัวเลขก็มีสิทธิ์หลุดนะครับแล้วก็มีสิทธิ์เข้านะครับผมแต่ว่าส่วนน้อยนะครับที่จะหลุดนะครับสำหรับแนวทาง เจาะของแอดมินนะครับคิมนำโชคพารวยนะครับผมเนาะสูตรนี้ก็ทำตั้งแต่อายุ20นะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับผมเนาะพี่น้อง นะครับ ขอให้พี่น้องชมอย่างมีสตินะครับผมเนาะใช้วิจารณญาณนะครับผมเน้นย้ำนะครับพี่น้องเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมพี่น้องถ้าชอบก็ตามนะครับผมพี่น้องถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมเนาะทั้ง FC เก่านะครับผมแล้วก็ FC ใหม่นะครับผมเนาะ FC ใหม่ที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดการติดตามนะครับผมก็กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับผมเนาะเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับจากแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอนะครับเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขดีๆนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ถ้าแอดมินพูดผิดประการใดนะครับผมก็กราบขอโทษนะครับขออภัยพี่น้อง FC นะครับผมเนาะมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับผมมีความโชคดีนะครับผม นะครับมีความโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับผมเนาะ นะครับโค้งสุดท้ายนะครับ4มีนา64นะครับผมเนาะกับตัวเลขแนวทางนะครับผมเนาะย้ำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับโชคดีทุกคนนะครับผมพี่น้องสวัสดีครับ